สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีมีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าในความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย นะครับกับความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ย มันคล้ายๆกันมีจุด แยกยังไงให้เข้าใจ อธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับให้มองในแง่ของผู้เสียหายเป็นหลักนะครับ ในความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายนะผู้เสียหายเขามีเจตนาส่งมอบ การยึดถือชั่วคราวในทรัพย์นั้นให้กับจำเลยเท่านั้นนะครับเขายังอยากได้ทรัพย์นั้นกลับคืนมาเป็นของตัวเองอยู่นะครับ แต่ที่ให้ไปเพราะถูกใช้กลอุบาย นะครับเช่น จำเลยหลอก ผู้เสียหายว่าจะเอา รถไปซ่อมให้ แต่ทั้งที่ไม่มีเจตนาที่จะซ่อมรถให้ นะครับผู้เสียหายก็ยินยอมเพราะถูกหลอกลวงอันนี้เป็นลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายแต่ความผิดฐานฉ้อโกงนั้นน่ะ ผู้เสียหายเขาเจตนาโอนกรรมสิทธิ์ ให้ไปเลยนะครับให้จำเลยไปเลยแต่ที่โอนให้นั้นเพราะถูกหลอกลวงอันนี้จะเป็นความผิดฐานฉ้อโกง